คือว่าทีแรกวันแรกผมก็ไม่คิดว่าจะขายดีครับวันแรกพอตั้งถังว่าตักไม่ทันนะพี่ผมไม่คาดคิดก็ไอติมขายไม่พอมีทำเป้าได้สูงสุดวันหนึ่ง 27,000 ครับ สวัสดีครับผมชื่อโน้ตครับเจ้าของร้านไอศครีมสายโจรครับ ผมเสพยาตั้งแต่อายุ 11นะครับเหมือนใครดูดยาแล้วมันเท่เลยครับเพราะยาแพงกว่าข้าวครับยุคนั้นเสพยันประมาณอายุ 19 เรียนอยู่ปวสครับก็ดีดคือว่ารื้อนู่นรื้อนี่พังบรรลัยหมดพี่ไม่มีอะไรดี พอเสพหนักเข้าก็ขายครับขายด้วยได้เสพด้วยมีตังค์ใช้ด้วยซื้อมอเตอร์ไซค์มีทองใส่มีเงินใช้ไม่ขาดมือครับนะก็เลยขายตอนนี้ก็ไม่ลงไม่เรียนเลยขายดีกว่าผลท้ายว่าตำรวจก็จ้องมาหลบหลายๆครั้งนะครับเข้ามาไม่รู้กี่รอบอย่างเงี้ยครับมาโดนรอบนั้นครับ ก็เข็ดเลยพี่รอบแรกโดนแค่2 ปี 8รอบหลังติดจริงๆ4 ปี 6อ่ะลำบากแบบสุดๆเวลาหมดไปวันไม่ได้อะไรเลยครับออกมาก็ไม่มีอาชีพรองรับครับอายุ30 ป่าโรงงานก็ไม่รับครับหางานไปเรื่อยครับจนไปเจอไอติมครับแล้วก็ลองมาทำดูครับ คือว่าทีแรกวันแรกผมก็ไม่คิดว่าจะขายดีครับวันแรกพอตั้งถังว่าตักไม่ทันนะพี่ผมไม่คาดคิดก็ไอติมขายไม่พอมีทำเป้าได้สูงสุดวันหนึ่ง 27,000 ครับ จุดเด่นที่ร้านก็ไอศครีมคือว่าอร่อยเยอะแล้วก็ท็อปปิ้งฟรีครับเริ่มต้นที่15 บาทครับ3 ลูก 20 4 ลูก 25 5 ลูก 30 ยังห่อกลับบ้าน55 บาทครับ8 ลูกแพ็คใส่กล่องอยู่ได้เป็นชั่วโมงครับ มันดูน่าทานนี่ครับความคิดผมอ่ะมันดูแบบมีตัวเลือกเยอะดีอะตั้งแต่มะนาว นมสดแคนตาลูปกาแฟเผือกลอดช่องรวมมิตรวานิลาชาไทยช็อกโกแลตโอวัลตินมะพร้าวโยเกิร์ตผลไม้รวมขนุนสตรอเบอรี่ทุเรียนชาเขียวกล้วยหอมบลูเบอรี่โอริโอช็อกโกแลตกะทิและคือว่าไอติมผมไม่ใช่ไฮโซมันราคาบ้านๆครับมีตั้งแต่15 บาทเงี้ยครับเด็กก็กินได้คนไม่มีตังค์ก็กินได้ครับ ให้ 100% คือว่าผมให้ 90อะครับดูจากลูกค้าครับซื้อไปแล้วกลับมาซื้อซ้ำครับมีทั้งขาจรขาประจำครับมีไปต่อยอดเลยครับแบบพวกโรงงานเนี้ยสั่งเป็นออเดอร์ครับเขาได้กำไรด้วยเราก็ได้ด้วยอย่างเงี้ยครับที50 กล่องอะไรประมาณนี้ครับก็ถ้า50 กล่องขึ้นไปผมก็คิด50 บาทครับถังก็ผมคิด 2,500 ครับตักได้ประมาณ480 ลูกถึง500 ลูกครับถ้าได้เป็นถ้วยก็ประมาณ170 ถ้วยครับถ้วย 20 งานบวชงานเลี้ยงงานอบตอะไรเงี้ยครับถัง 2,500 ผมไปส่ง จะทำแฟรนไชส์อยู่ครับค่าไอติมไม่แพงครับค่าถังมันแพง10 ถัง 100,000 ครับแล้วก็22 ถัง 200,000 ครับแต่พร้อมเปิดได้เลยนะครับก็มีถังแล้วก็โซ่ล็อกถังกันหายแล้วก็ท่อเดินน้ำครับมีถ้วยยางอลังแล้วก็ไอศครีมที่ตักไฟป้ายเพราะว่าพร้อมเลยครับ ตอนนี้ happy ครับเพราะมันขายดีมากยอดถล่มทลายครับใช่ครับภูมิใจมากครับคือผมก็ไม่เคยประสบความสำเร็จขนาดนี้ครับ คนมองแบบว่าไม่ดีตลอดครับผมไม่คิดอะไรมากมายว่าใครจะมาดูถูกก็ผมว่า เราไม่ได้มองครับเพราะผมทำจริงครับผมลูกไม่มีครับมีแต่พี่น้องแล้วก็พ่อแม่ครับไม่ห่วงแล้วครับรอบนี้ออกมาโตขึ้นพ่อแม่ก็ที่บ้านรออยู่อะไรเงี้ยเขาก็อายุมากขึ้นเงี้ยไม่มีคนดูแลเราก็เพิ่งคิดได้ครับพี่ สำหรับน้องๆครับอาชีพมีเยอะครับอยู่ที่น้องจะเลือกครับถ้าเลือกเส้นทางเดิมก็เข้าไป 90% แล้วครับเหลือ 10% ก็ว่าหนีเอาครับผมว่าเลิกดีกว่าครับ ฝากร้านไอศครีมสายโจรนะครับอยู่สี่แยกเสนาครับทางไปผักไห่เลยสี่แยกมาประมาณ50 เมตรเจอร้านเลยครับเปิด3 โมงปิด2 ทุ่มครับ092ครับ262 6818ครับ